สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหของมันต้องมีแล้วเปล่านะครับ มีข่าวบอกว่าสิงห์ไฮโซเชลซีครับฟื้นความจำครับจะกลับมาล่าวินฟรีดซาฮาครับกองหน้าชาวโกตดิวัวก่อนที่ตลาดเนี่ยจะปิดตัวลงนี้นะครับโอ้โห ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยผมเอามาจาก The Independent นะครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกลับมาให้ความสนใจในการดึงตัววินฟรีดซาฮาครับตัวรุกคนเก่งของคริสตัลพาเลซครับปราสาทเรือนแก้วจะเอามาร่วมทีมก่อนที่ตลาดเนี่ยมันจะปิดตัวลงแล้วนะครับ สตาร์วัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างวินฟรีดซาฮาครับได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดนอกแข้งในสโมสรของ Big Six นะครับผมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยเป้าหมายเนี่ยต้องการไปโชว์ฝีเท้าในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับวินฟรีดซาฮานะครับ แต่ว่าสิงห์ไฮโซเชลซีครับเคยพยายามติดต่อเพื่อขอซื้อตัวเขาเนี่ยมาจากคริสตัลพาเลซตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถูกตั้งค่าตัวสูงเกินไปครับทำให้สโมสรเนี่ยล้มเลิกแผนที่จะดึงตัวเขาเนี่ยมาร่วมทีม แต่ว่าล่าสุดครับตอนนี้รายงานจาก Independent ครับบอกว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยต้องการนักเตะในแนวรุกเพิ่มเติมครับเตรียมหวนกลับไปเจรจาเพื่อดึงวินฟรีดซาฮาครับมาร่วมทีมอีกครั้งและเตรียมพูดคุยกับคริสตัลพาเลซครับก่อนที่ตลาดเนี่ยมันจะปิดตัวลงนะครับ ในขณะเดียวกันครับก็มีข่าวกับปีแอร์อเมริกโอบาเมยังด้วยสำหรับเชลซีนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าซาฮาเนี่ยย้ายกลับมาเล่นที่คริสตัลพาเลซอีกครั้งครับหลังไม่ประสบความสำเร็จเลยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยซีซั่นนี้ครับเขาทำไปแล้วสามประตูจากสามเกมนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเล่นให้กับคริสตัลพาเลซไปแล้วเนี่ยสี่ร้อยสามสิบสามเกมทำไปแปดสิบหกประตูกับเจ็ดสิบสามแอสซิสต์สำหรับวินฟรีดซาฮาในตอนนี้นะครับโอ้โหถือว่าของมันต้องมีแล้วหรือเปล่าครับสำหรับสิงห์บลูเชลซีในตอนนี้ครับในการล่าตัววินฟรีดซาฮาอีกรอบหนึ่งนะครับนักเตะเนี่ยก็มีใจอยากย้ายครับเพื่อที่อยากจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอยากไปสัมผัสกับถ้วยใหญ่สักรอบหนึ่งนะครับสำหรับซาฮาในตอนนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าเป็นไปได้หรือเปล่าครับในการที่ถ้าพลาดตัวปีแอร์อเมริกโอบาเมยังก็น่าจะไปล่าตัววินฟรีดซาฮาเต็มที่แน่ๆสำหรับเชลซีในตอนนี้นะครับโอ้โหดีเลยของดีนะครับ